สบายดีสบายดีทุกคนมื้อนี้มาพบกัแสะแหละเนาะมื้อนี้กาสะแหลอยู่เฮือนสะกคอมเนาะสะกคอมส่วนออกเม่หนุ่แล้วมื้อนี่นะทุกคนแกงหน่อไม้สะกคอมมาเป็นส่วนแกงหน่อไม้เนาะนี่ไปนี่เนาะสะกคอมเฮือนสะกคอมมีก่อนน่อไม้2ก่อนบึ้มหาเบิ่งก่อนเพิ่นว่าย่านว่ามันมีหน่อไม้แต่สิได้แกงหน่อไม้ซอยข้าบ่มีกะสิแกงหน่อไม้ดองเนาะหน่อไม้ทงอ้าวสะกคอม มีไม้เห็นเยอะนี่นี่ดูแนงหนึ่งแนงหนึ่งแนงหนึ่งใช่นี่ใหญ่ไงนี่เยอะเบริกูแกลักขากะลีคักอะลีนี่เฮ้ยเป็นแนงแบบนี้นี่เนาะทุกคนแบบนี้ก็ได้คือการทักอัน่อนๆไล่ อ้าวลุยไม่ดุยงานนี่้ายกินอยู่แล้วเฮาน่ะมันแน่นนอนอยู่แล้วเรื่องจริงเรื่องกินไว้ใจเฮาอ้าวมันอ่อนเด้นี่เออลีบหนีกันเลยมันมีเงาอัดนี่เนาะทุกคนสักคำเห็นเหี่ยวใหญ่ได้ทุกคนเอ้ยนี่ ตอนนี้กำลังพยายามปาดอยู่อา้าวสู้ๆดึงอันนี้่ะเบิรงดสแลตสิ่งนเอาเยี่ยมเลยยายได้ทุกคนนี่ได้อีกส่องสามอันพอ,พอดีแกงอิมนี่ยายทุกคนใส่เฮ้ยเบิดล่ะไรเบอร์ละบ่ บอลก็กลัวกลัวเอดนีเอาฮะเรื่องกินไว้ใจเข้า่ะทุกคนได้น้ำมันสดน้อยนึงนะทุกคนไะแกงปนใส่กรับน้ำมันทงเนาะปเหมือนเพื่อนสักคอมได้เพื่อนในสักคอมนะทุกคน สคอมมีซองหลังไต่ก๊กกระท่านนัเนี่ยเห็นเหมาะมันย้อนลงนะ <laughs> ปะ่ะเย,ย็นถาอายุก๊กกระท่านเด้อไฟไปไฟคนใหญ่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 ป่ะลุ่มๆน่าน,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 น้ำต้นแกงต้นไม้หอนหอตละสดมันลงไปป่ะเอาทุกคนมาเนาะ เดี๋ยวน้อยหนึ่งปอกบ่๊อกับน,น้ำไม้ทงใส่น้ำเราทุกคนนะเปลี่ยนสับสะไปอยู่พอสะครบีเตยพอสะครอมได้เห็ดอืมอากาศเย็นๆหน,นาวเนี่ยไม่ต้องเจอแกงน,น้ำไม้อุ่นนนหอนลสะสดรั่วระลุงขนมใครเลยจะไปถิ่มใส่ทงขนมจานนะมีปลาน้ำไม้เจ้านายยังต้องไปเอากินาากรย, <laughs> ยากน้ำไม้กรยากขนมก็ะยากน้ำไม้ก็ะยาก กินวัสจอันพันเนี่ยกินทุกอย่างที่ควงนะอ้าวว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 ิสคอมสคอมสคอมเป็นเมฆค่ะน้ำมักกางเด้นยปอกเสียนได้นอมปองน้ำมัเสียนได้นิอ้าว อันนี้ยอดใหญ่เลยนี่เนาะทุกคนอันนี้ไม่ทงเซน่าพร้อมสครอมหยันบบอีมพนนะซ้ายกินกินลายข้าวมันซ้ายกินอยู่แล้วนี่เนาะมีน้ำไมา้ดองแล้น้ำไมา้สดปนกันนี่อันนี้ก็ระมี mặc mùa đông Mặc đông mùa là mùa đông mùa hơi mùa đông quá đông mùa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  đông Mặc đông mùa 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 đông à? đông mùa đông mùa này mùa เมื่อค่ะก็จะเอาถั่วตํา,า,ตาเจลนะค่ะห่าวยาโคตดเอาเลยไปตรงอันเจลมาที่สไลกินมันแฮค่ะสายกินนยังพิ้งแดด nào แต่น <cues> <sm convert to Christians> ้องนั่นอ่ะผมนี่นอทุกคนจักเซตไปทีมหอยแล้วก็ตุมได้ไหมตุมให้น้ำใหม่สดน้ำมันจืดก็เนาะน้ำใหม่ดองค่ะให้มันเศรอบ่ให้มันเศร์สมในแม่ดองมันสีสมสมเนี่ยจังน้อยหนึ่งนะทุกคนมันเถิง หยอดองไว้มีทางใหม่สดและไม่ดองปนกันเนาะไอ้นี่ข่าเบื่อข้าก็มาไปแล้วเนาะมีข่าเบื่อพร้อมเลยทุกคนตานี่เนาะข่าเบื่อแล้วก็ยานน่างเนาะยองยานน่างพริกดิบมาทุกคนสักอนสิบบาไปหัวยันางเนาะยันางกับไปเอากาได้แถวเหือก มันมีแท้เพื่อนอมันมีเพราะนี่สวนขวบเพิ่งได้ทุกคนเลยนี่ถ้าเราเสียหนยาแล้วคราบเนาะมีก๊อมะคง <c oughs> มีมะคงสองนวยมีก๊อกักข้าผอมนัพกพข้าเป็นดีบ่ยพกข้าเฉลดีใบมนันยังไม่เฉลดเกิดเงาไปยงน้ยหนักฮะเท่านีา้เน,นะทุกคน นแค่ลุมก็มีอยู่เน,นงน่ะ <c oughs> ประสิทธเอาได้บบบนี้ลิงสปีนก๊กใหม่เลยเด้อทุกคนอ้าเฮ็ดเจามเอา,เอเา,ามันลุมได้คอยได้ Ao. Cho yên đất gì ơi. được hả? Ao. Đây là đây vợ. Được rồi, Điều nói em bởi một khơi hiền Mà <laughs> <laughs> bởi, bởi lý hình cốc ngoại Đẹp nói em bởi lý hình cốc ngoại Nào Hình kèng Ơ, được Nào นี่ทุกคนลงแหละเจ้าลงตอนใดนี่เน,นาะใบยีนางสลัดเก็บไปอยองนี่อยองสกแกนน้ำไม้เขียวเขียวแกงน,น,น้ำไม้หนอนการนั่งนานงะสดเรอว์รั่วไปแบบนี้ไออีกะเออไออีกอ่ะเอาแท้ลุงก็ได้นี่นี่นเาน,นาะทุกคนต้องใส่เล่นล้าเขี้ยวกระคราเซ่ ปไปทุกคนได้ข้องครบแล้วได้ยันนั่งครบแล้วสำนับเอาไ,ไ,ไออว้ไม่ได้เด็กครบแล้วครัวันเบียเบียไปเนียแม่มา่วยนะครับมีครบสุดก็มุงมุ่งก็มีนะทุกคนเนอเพื่อนในสระคอมน,น,นอนนอน,นกําลังเซ็ตนะเพื่อนที่ว่าแกงตอนนั้นนะเพื่อนไม่คุนน้นเนาะเพื่อนปุยยาตะยาย ຜູ້ຍັດຍານເນາະນີ້ມັນຍັງບໍ່ຮາກໍາລັງເປັນປາຫັนน້ນເຂີນໄປຍໍຍານາເອົາສະຄ່ອມລ້າງໃບຢານາງເນາະສະແຫຼະເປັນຄົນຍອງາດ มาทุกคนที่แสแหลอนะอยองนั่นียันางแล้วมือเรียบลอยนะยองมันเขียวยองมันเขียว nhưng đó kim ở hết em kim <laughs> hết à? <em>, kim <kín> <laughs> <em, kín> <laughs> นาะทุกคนนี่เคี้ยวเลยร้อยเนาะมาไม่จะทานนทำหม่จืดแต่กับไปแกล้งนะทุกคนไปแกล้งเฮ็ดเค็มกับมีได้เขามีาเห็ดเค็มเพราะป่านี่เนาะทุกคนหมอห่ากระเดือจกจังหน่อยเนะาะท่านรโพสับถามหมอโพดแลกกะไปหินหน้าออกจากมะแกงเนาะทุกคนถ่ายอีจกจังหน่อยนี่ ซุ้มไฟกันบุบเลยนี่หม,หมอจันดำเอาสะคอตมต่ำระเบือเพื่อต่ำคะเบือเป็นนี่ยนมะหาสะคอมเด้อเดี๋ย่ไยจิตต่ำให้เฮ็ดเสื้อกับบัก

เบื่อโย่แ <c oughs> ต่เต็มใจตำข่าเบื่อก็ไม่ใช่เพลงคนมีดนตรีในหวัวใจยู่่ากับมวล้ามวลในใจเขาแด้ยูซ่ากับมวลนแต่มั่งมัง่งอะ นี่เนาะทุกคนหมอกำลังผดตอนนี้ไกลแล้วกันแล้วกระสิได้กินแล้วนะี่เนาะควันหอยหอยเงี้อาการนั้น,นาต้องเจอเกลียงมาหนอดเอาสอักคอมนั่งจางตำกระเบอือแล้วกะเอาน้ำยานางลงเนาะใส่โคกไว้โค่นมาในเพื่อเพื่อบ่อยกระเบอือติดต้นโคก

ซิมเลยอ่ะไปยินน้ำออกน้อยมาคืออันนี้ก่อนอันนี้หาผลได้ไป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 เลยนปไะยินน้ำน้ำใหม่ออกกันนะอ้าว xin bờ à bấm chữ lâu chữ à vai ma ma kèm mà nè yếu khẩu rồi <laughs> yếu khẩu mùa nè tỏ nè thay là chiên khẩu xạo hàng thọ mà xài kèm mày của mình à nằm nhà nàng luôn bài นำหน้ากระตืะอบนีกนำให้โคกคันเดขึ้นอย่างเดียวนำเยอะหนาตืมทานเห็นไหมอา้าวขาเบือลงไปน้าฮะนีในไม่ร่วมมิดมีทางซดแหละบดซด <laughs> น้า จองอะไรแบบน,นั้นนะเอออ้อาวทายเมาพดมาเดือดและะ้วก็เอาเฮ็ดเค็มลงเนาะแล้วก็ผภากันแยงแหงเนาะทุกคนผภากันแยงแหงเมื่อนี้ห้าบริโอ่งไปให้ไปหนะ้าบริเก็บบ่มีผภากนัแนแยงสดใส่ผภากนัแนแยงแหง ปุ่งมีขวดหลุดใหม่ใส่หน่อยน้อยใส่ลงให้เ้อทั้งอย่างอ้าวลุยปุ่งพองสลุดโอ้โ้มันจะเผาบ้ามึงจะเผาเผือนมึงบดเหรออยากได้ล้างใหม่ จะเย็ยนพี่ใจเย็ยนโยนี่หิวเขาแห้เอาใส่เฮ็ดเค็มลงไปเฮ็ดเค็มเฮ็ดเค็มนี่เนาะนี่ไว้ยว,ว้แล้ว<ๆ>ตอนกิน <laughs> ว่าต่ำคือแล้วนะมันนี่อา้อาวอ้าวใส่ขย่างแหงลงไปนะทุกคนขนย่างแหงมันกับบอกอันหอมเ่อขย่างซุดปันใดเนาะแต่ก็พ่อเด็กแกะ <laughs> พ่อเด็กแกะยู่ได้อา้าวง

ลุยกินเองกินเองแสบเองได้ไหมนี่บนี้แสบ,แสบล่มในจังนอ้อยด้ทุกคนล่มในจังนอ้อยเห็ดเข้ม ขันเนี้ยวไม่เนี้ยวเนียวเนี่ยจัดยี่ว่าขันเนี้ยวะน่ะ ไปก่อนมาเด้ออากาศน่าหนะต้องแกงน้ำไมันหอนยังแซ่บ trong quần như các ông không có จชงเดียวบ่มีพัก้บ่มีพักนี่ครับไม่ย้ํามันนี่ยังยไงทุกคนยังมนเสียงคอย

เนี่ยตอนนี้โจนบรรทนอนจกักรถมากแต่แซ่บพรักส่วนนั้นเป็นเสวงก็จะเลือกมืเหยียดเด้ อารมณ์บรรยากาศดีวางเอกการหน่อย <c oughs> <c oughs> ขัดติ้นมือป่ะก็จะว่าขัดติ้นมือ,อยังหน่อยก็จะข้ามันเหนียวทุกคนตอนนี้กากินเซฟเป็นเทียปหอยเนาะสำหรับวันนี้แกงน้ำไม้หอนห่อนอกกะน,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 น้ำหนาวทุกคนกับสคอมสองคนคือเกาเนาะสำหรับคลิปนี้กับพีอมิยังร้อเนาะทุกคนพอกันกหมาคลิปนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสสลงในเด้อบ๊ายบาย